สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ งานมื้อนี้นะครับ เรามาดู หม่องกางเต็นท์เฮานะครับ ว่าเป็นจั่งใด น้องสาวว่า อ้อมผาบ่ได้นะครับ ได้แต่กางเต็นท์ เรามาดูกันนะครับ แดนเซอร์ก็แต่งหน้าแล้ว สวัสดีครับ ที่กางเต็นท์อยู่ไสน้อนี่เนาะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ป๊าด พี่น้อง พุ่นน่ะ วิวหลักล้านตัวนี้ ป๊าด อ้ายจะขึ้นได้หม่องนี่ดีแท้มี สุดยอดเลย บรรยากาศดีครับ สวัสดีฮะ
คืออะไรมากิน
เฮากับกาง เฮากับปูมาทางนี้ก็ได้ตอนนี้ สักเครื่องหนึ่ง
เนี่ย
กางผ้ากางเต็นท์วะ
กางได้ บ่กางเนาะ
เขาคือบ่กางฮะ มันเป็นหยัง
กางเลย
เออ อะไรของเขา นี่ครับพี่น้อง ป๊าด โอ้ โอ้ เทซ้ำ วิวหลักล้านบ่มื้อนี้ นี่ โขดห้องโขดหิน กางอยู่บ่ สิกางบ่นี่
กางบ่ครับ
ก็เป็นตากางอยู่ได้ เบิ่งหม่องนี้เขาบ่มีหยังปิดให้เขาเลย คนก็สิบ่เต็มอยู่ติ เขาเห็นเขาเบิดอยู่เลยเด้ คันเขากั้นเขาน่าจะมากั้นละบ่ หรือแบบใด คันบ่ได้กั้นทางนี้แหม กั้นแต่ทางนี้ก็ได้
นี่เราใส่ชุดไหนอ่ะ
คันว่ากางบ่ได้นี่แม่นเต็นท์ผู้ใดนี่ เออ กางได้โพด นั่งใส่พี่ ไปหลอกติ ไม่ใช่ ไอ้ลงยังไง เขามีผ้าบ่นี่ หรือต้องบอกมันเอาผ้ามาให้
นี่ไปหันหนึ่ง
อ๋อ ตรงกลางแล้วมันเปลี่ยนชุดจังไดบ่กลาง มานะมาถ่ายรูปถ่ายเรื่องอะไรหรือยัง
ตาแลเอ็นเอ็นอยู่เป็นทาย
อ๋อ <laughs> หน้าแหล่แต่ว่าในแต่งหน้าเนาะ
แต่งหน้าค่ะ มันต้องใช้เวลา หน้าชา
พี่จะกางอันนี้เลย ขออนุญาตครับผม
กูไม่ได้ทิปไลน์ก็มูติ
เอ้ย
ผู้ได้กลางเต็นท์ให้
พี่ตี
เลิศใช่ปะ
เลิศเลิศ
เขาเก็บของให้ดีคือหยังนี่ตั่ว
ที่แรกว่า แม่ที่แรกว่าสิอันบอกเขาเจ้าเอาออกหมดละแต่ว่า
อืม เรามันอยู่ใกล้คนเวลาเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยัง
เหมือน เขาจะไม่เอาสังกะสีมาอีกแล้วนะ
สิ
พี่ก็ว่าอยู่เอ้ามันแนมสอดเราเบิดทุกอย่างเลยเดะนี่
เพราะว่าอันนี้มันกลางลำไป
นี่ครับพี่น้องหน้าเวที หน้าเวทีวันนี้นะครับ จักสิจั่งใด แต่ว่าบ่น่าสิเอาอิหยังมาแอ้มแล้วล่ะบ่เพราะว่าเก็บบัตรก็อยู่ทางนี้ ทางนี้ก็สิสุดแต่ว่าน่าจะแอ้มให้ศิลปินหม้องนี้จักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าบ่แอ้มมันสิแบบมันสิร่วงมันสิหยังโพด เพราะว่าเต็นท์อันนี้ก็เต็นท์เอมมี่อยู่นี่ น่าสิแอ้มไว้จักหน่อยอยู่เนาะเทื่อคนย่างมาทางนี้ เอมมี่ยัง
ขนาดที่เขาเลยบอกว่าเอาขามาหุ้มโลด ทางคนยางมัน
อืม เทื่อเขาย่างมาจั่งซี้เฮ็ดจั่งใด
เนี่ยยางมันนี่ก็เขาหุ่นหายรีบเลยของ
เราเปลี่ยนชุดแหม
หมองเหี่ยวเขาเจ้าเลย เขาเจ้าทำท่ามานางยองยอลงเขาเจ้าเหี่ยว
ถ่ายรูปให้แหน่ ถ่ายรูปในกล้อง ได้บ่ได้วิวบ่
วิวน่ะได้เบิดยกเว้นถุงทะเล
เอ้ามันก็เข้ากับทะเลเดะล่ะ
โอ้ย
สวยแต่ว่าแสงเบิดแล้ว
ได้อยู่ แม่นคนก็บ่ได้ปานใดดอก
อันนั้นมันสิแรงไป มานะ
ไอ้ขวัญบอกอยู่ว่าสิจบตรงไหน
<laughs>
โอ้ยดังกับมือ
เขาไม่ได้เอาบอกดิถ้าเขาเขียนคิวเขายังสั่นอยู่ว่าแต่ว่าลมมันเฮียง เสือก็แต่เรียนตกเลยตกอีกแล้วเมื่อกี้นี่
อันนี้เวอร์แล้ว
อ้อมรั้วนี่แต่เขาเจ้ายังอ้อมอยู่
บ่ได้เวอร์
สิมาล่มตีแขนสั้นอีหยัง
เทื่ออั่นมันอยู่ใกล้คนแหมคันคนบ่อันนี้มันสิร่วงคนสิร่วง ยากดอก เสียกเสิกอิหยังก็ล็อกไว้อยู่
อ้อมบ่เลยเป็นบอ
เอามาโลด
มันนายับอันนี้ข้านไฟออกแนว
อุ้ยไม่
เดี๋ยวมาละ
ไปเฮ็ดให้น้องแหน่
ขนาดเขา อ่อนมากเลยนะ
เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานเงิน มีขึ้นฉากไหน ฉากหนึ่งอ๋อฉากกับพี่ตัวนี้ บรรยากาศบรรยากาศ วิวไหม เสียงน้ำกระทบฝั่ง นั่งแต่งหน้าพี่น้องจักหน่อยก็เหนียวตัวแล้วบัดนี้ <coughs> พี่มานั่งแต่งอยู่โขดหินสิ
น้องอ้อนวอนขอมีเสื้อใหม่มัน
ภาพหลังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับเป็น พี่อาจูกับน้องมานะ
เออ
พี่ บิวตี้ทำไมได้มากลางตอนดึก
เออ
มาไม่ทันงานหรืออะไร
<laughs>
แล้วน้องมานะกับพี่อาจูจะแต่งหน้ายังไงล่ะมาถึงงาน
เท่ากับแต่งแบบโลกไปเลยเพราะเขามันนั่นน่ะมันสายอยู่
ใส่มื้อนี้คือบ่ไลฟ์สด
ฮะ
ไลฟ์สดบ่นี่
บ่ได้ไล่เลี้ยว
เอาไปหยัง
ฮะ
เป็นหยังคือว่าไลฟ์ปกติแจ้ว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 แล้วเด้
ไปอะไรก่อนไปหาทางของ ไปไหม
จัดของก่อนไปจัด ของบ่ทันได้จัดอยู่
พี่จูนไปอีกเหรอ ต้องไปกับมานะใช่ไหม
มาน่าสิไปอยู่บ่ เอออยู่กับมานะนี่ล่ะ
อยู่กับข่อยให้นานๆเลยบ่
<laughs>
ข่อยคิดถึง
ได้
บ่คือว่ะ
ก็คือ ค่าร่มดีเนาะค่าร่มเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอ
ก็พูดออกจากใจไง
ป๊าดซื้อตุนไว้บักหลายหนึ่งตัวนี้
ยามมันเบิดขอบหมู่ขอพวกได้บ่
ไม่ได้จ้า
นั่นแหละ
จะขอเขาได้ไงเขาก็ซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
แม่น นั่นล่ะคือความเกรงใจเนาะเราจะไปขอยืมเขาอะไร
เราแมน ใจเขาใจเราใช่ไหมล่ะ
ส่วนแม่นส่วนมากแม่นแต่เขาใจเรา คือบ่ซื้อเอาสิว่า
อืม
เขาบ่เว้าดอกแต่เขาเว้าในใจ เขาเว้าลับหลังมันเจ็บ
แมน เราก็ต้องมีสำรองของเราไปเลยหลายๆจั่งบ่ยากผู้อื่น
แต่คนพูดใส่เรามันก็ดีนะ มันทำให้เราได้บุญไง
แม่นบ่
ที่แบบ คนพูดใส่เราแล้วก็สามารถเป็น story ให้เขาในทุกวันได้
อืม
เขาอยู่ได้เพราะการพูดนี่
<laughs> ก็คือสร้างความสุขให้เขาติ
นี่
อ๋อ
เขาก็พูดสิ่งดีๆของเราไงแล้วน่ารัก
เออ เออ